สวัสดีครับ วันนี้ชาวินจะพามาแนะนำวิธีการลงทะเบียนแอปทางรัฐ ด้วยแอป ThaiD กันครับ ซึ่งมันมีขั้นตอนการทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากเปิดแอปทางรัฐขึ้นมา เสร็จแล้วก็ให้คุณแตะปุ่มสีเขียวเข้าสู่ระบบหรือสมัครสมาชิกนะครับ จากนั้นก็แตะที่ปุ่มสมัครทางรัฐด้วย ThaiD แล้วก็อ่านข้อกำหนดเงื่อนไขต่างๆนะครับ จบแล้วก็ให้เราแตะติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็แตะที่ปุ่มยอมรับครับ ที่ตรงนี้จะให้เราใส่รหัสพิน 8 หลักของแอป ThaiD นะครับ เพื่อยืนยันตัวตน ก็ให้คุณใส่ตัวเลข 8 หลักที่เป็นพินได้เลย ครับพอใส่พินเสร็จแล้ว มันจะแสดงข้อมูลต่างๆของเราขึ้นมา ก็ให้เราแตะที่ยินยอมครับ ปุ่มสีน้ำเงินครับ ยินยอม แล้วก็ใส่พิน 8 หลักเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวเลข 8 หลักของพินแอป ThaiD นะครับ ต้องใส่ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะดำเนินการต่อไม่ได้ อย่างเนี้ยผมพิมพ์ผิดหลายรอบเหมือนกัน เอาใหม่ เมื่อใส่เลขถูกต้องแล้ว รอโหลดสักครู่หนึ่งครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่ระบบละ ทีนี้มันก็จะให้เราตั้งพินสำหรับแอปทางรัฐนะครับ เป็นตัวเลข 6 หลัก ให้คุณตั้งค่าเลขพินตามที่เราไอ้นี่ได้เลยต้องการใช้งานได้เลย แต่ก็อย่าลืมจดไว้ด้วยนะครับว่า พินของ ThaiD จะมี 8 หลัก แล้วก็พินของทางรัฐเนี่ยจะมี 6 หลัก จดใส่กระดาษไว้ด้วยก็ได้ครับกันลืม ใส่ซ้ำ2ครั้งให้ตรงกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการ ตั้งค่าลายนิ้วมือครับ หรือสแกนใบหน้า ก็ให้เราแตะที่ใช้งานก็ได้แต่ของอันนี้ผมขอข้ามไปนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการลงทะเบียนแอปทางรัฐด้วยแอป ThaiD ลองไปใช้กันดูนะครับ และสำหรับวันที่ 1 สิงหาที่จะเปิดให้ลงทะเบียนดิจิ t a ลวอลเล็ตนะครับ เดี๋ยวชาวินจะทำคลิป แนะนำวิธีการลงทะเบียนมาให้ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ